สวัสดีครับมาพบกับ9เศรษฐกิจนะครับผู้ว่าแบงก์ชาติครับชี้ว่าการลงนามความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือว่า TPP นะครับจะต้องมีความรอบคอบและก็เป็นห่วงแบงก์ไทยครับว่าอาจจะแข่งกับแบงก์ของสหรัฐไม่ได้ครับ ในงานเสวนาวิชาการเรื่องเศรษฐกิจและตลาดทุนไทยในยุค AEC นายประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้กล่าวถึงการเจรจาความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือว่า Trans-Pacific Strategic Economic Partnership Agreement นะฮะหรือว่า TPP ว่าเท่าที่ศึกษาพบว่าบางเรื่องไทยได้เปรียบและก็เสียเปรียบซึ่งทั้งหมดจะต้องคำนึงถึงภาพรวมให้ได้ประโยชน์สูงสุดโดยจะต้องศึกษาเพิ่มเติมและต้องพิจารณาว่าการเข้าร่วม TPP จะสามารถเชื่อมโยงกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า AEC ได้อย่างไรแต่ยอมรับว่าการเปิด AEC จะเชื่อมโยงกับประเทศในภูมิภาคได้มากกว่าเพราะมีขนาดเศรษฐกิจใกล้เคียงและมีความยืดหยุ่นครับ แต่ว่าในส่วนของ TPP นะครับมีข้อแตกต่างด้านขนาดเศรษฐกิจโดยเฉพาะในภาคการเงินที่จะมีการเปิดเสรีมากขึ้นสถาบันการเงินไทยที่ยังแข็งแกร่งน้อยกว่าสถาบันการเงินของสหรัฐหากมีการเจรจา TPP ข้อจำกัดของการพัฒนานะครับอาจจะเป็นอุปสรรคได้โดยเฉพาะหากออกไปแข่งขันในต่างประเทศเพราะไทยยังมีข้อเสียเปรียบด้านฐานเงินทุนนอกจากนี้ยังต้องดูแลทางด้านความมั่นคงและเสถียรภาพทางการเงินและเรื่องเงินทุนเคลื่อนย้ายครับ ส่วนความพร้อมของสถาบันการเงินไทยในการเปิด AEC นะครับขณะนี้ธนาคารกลางแต่ละประเทศในอาเซียนกำลังหารือร่วมกันในการกำหนดมาตรฐานสำหรับธนาคารพาณิชย์ที่จะดำเนินกิจการในประเทศสมาชิกอื่นโดยเชื่อว่าในปี 2557 ถึง 2558 จะเริ่มมีสถาบันการเงินไทยเข้าไปจัดตั้งธนาคารในอาเซียนได้ก่อนเป้าในปี 2563 นะครับอสมทครับได้แจ้งผลประกอบการไตรมาส 3 นะครับว่ามีกำไรเพิ่มขึ้นถึง30%ครับจากทั้งรายได้ทางโทรทัศน์และก็วิทยุครับ นายอเนกเพิ่มวงเสนีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บมจ.อสมทนะครับได้กล่าวว่าผลประกอบการไตรมาส 3 ของปี 2555 มีทิศทางที่ดีกำไร 481 ล้านบาทเพิ่มขึ้น30% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะครับทำให้กำไรสุทธิ 9 เดือนแรกมีจำนวน 1,283 ล้านบาทเพิ่มขึ้น3% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนโดยผลกำไรที่เพิ่มขึ้นมาจากรายได้ด้านโทรทัศน์ที่เพิ่มขึ้น24%การผลิตรายการของอสมท รวมถึงการโฆษณาประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ส่วนราชการและเอกชนและการถ่ายทอดกีฬาโอลิมปิกทำให้มีผู้ชมเพิ่มขึ้นในช่วงดังกล่าวครับ ขณะที่วิทยุไตรมาส 3 นะครับรายได้เพิ่มขึ้น8%เนื่องจากการทำกิจกรรมร่วมกับสถานีวิทยุภูมิภาคตลอดจนการจัดกิจกรรมด้านต่างๆของคลื่น FM 95 FM 97.5 และคลื่น 107 นะครับ นอกจากนี้อสมทยังเร่งเดินหน้าเตรียมแผนเพื่อประมูลใบอนุญาตดิจิตอลทีวีโดยเตรียมพร้อมทั้งเทคโนโลยีบุคลากรรูปแบบรายการเพื่อก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของดิจิตอลทีวีให้เข้าถึงผู้ชมมากที่สุดโดยในเดือนธันวาคมนี้นะครับอสมทจะร่วมกับกสทช.ทดลองออกอากาศในระบบดิจิตอลรองรับการรับชมที่คมชัดมากขึ้นครับ ชาวนาโคราชนะครับเจอแล้งคุกคามครับนาข้าวที่ปลูกไว้นะครับทยอยยืนต้นตายถึงขั้นตัดต้นข้าวที่รอตายนะครับไปให้วัวกินแทนหญ้าขณะที่ตลาดโคกระบือจังหวัดยโสธรครับคึกคักเพราะว่าขายได้ราคาดีขึ้นครับ ปัญหาภัยแล้งในจังหวัดนครราชสีมานะครับที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นจนมีการประกาศพื้นที่ประสบภัยพิบัตินะครับเพิ่มเป็น 8 อำเภอพื้นที่การเกษตรเสียหายไปแล้วเกือบ 4.5 แสนไร่ล่าสุดต้นข้าวในอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาก็เหี่ยวเฉาและยืนต้นตายเป็นจำนวนมาก นายเชื้อแพรจังหรีดนะครับได้กล่าวว่าปีนี้ลงทุนปลูกข้าวนาปี 16 ไร่ใช้เงินลงทุนที่กู้มาจากธกส.กว่า 50,000 บาทแต่จากปัญหาฝนทิ้งช่วงนานทำให้ต้นข้าวยืนต้นแห้งตายไป 15 ไร่เหลือเพียงแค่ 1 ไร่ที่สามารถเก็บเกี่ยวได้จึงนำเครื่องตัดหญ้ามาตัดต้นข้าวที่เหี่ยวเฉา 15 ไร่ไปให้วัวกินเป็นอาหารดีกว่าทิ้งไว้โดยเปล่าประโยชน์ครับ ด้านเกษตรกรในอำเภอห้วยแถลงนะครับแม้จะหันไปปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยในช่วงฤดูแล้งแล้วแต่ก็ยังประสบปัญหาพืชผลทางการเกษตรเสียหายนางม่านเต็มสุขเกษตรกรผู้ปลูกพริกกล่าวว่าหลังว่างเว้นจากการทำนาได้หันมาปลูกพริกแทนเนื่องจากใช้น้ำน้อยและอายุสั้นโดยปีนี้ลงทุนปลูกไปกว่า1ไร่แต่พริกที่ปลูกไว้ก็เริ่มเหี่ยวเฉาตายทำให้ขาดรายได้และขาดทุนครับ อย่างไรก็ตามก็มีข่าวดีของเกษตรกรชาวนาผู้เลี้ยงโคกระบือ 9 อำเภอที่จังหวัดยโสธรนะครับปีนี้สามารถขายโคกระบือได้ราคาดีโดยใช้ขุนเลี้ยง 1 เดือนก็สามารถนำออกมาจำหน่ายได้แล้วโดยจากเฉลี่ยราคาที่เคยอยู่ที่ตัวละ 7,000 ถึง 8,000 บาทปรับเพิ่มสูงขึ้นถึงตัวละ 15,000 ถึง 20,000 บาททำให้ชาวบ้านต่างหันมาเลี้ยงโคกระบือมากขึ้นขณะที่บรรยากาศของการซื้อขายเป็นไปอย่างคึกคักหลังบรรยากาศซื้อขายซบเซามานานหลายปีครับ เกษตรกรรายหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้เป็นต้นแบบของการดำเนินเศรษฐกิจพอเพียงโดยใช้ปศุสัตว์นำครับโดยการแล้วก็การเลี้ยงแพะแบบคอนโดนะครับแล้วก็นำมูลแพะมาหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในการทำสวนยางและปาล์มครับจนมีรายได้ดีขึ้นปีละหลายแสนบาทนะครับไปติดตามจากรายงานของคุณเขมิออนวงดีลาภครับ
โรงเรือนยกสูงสำหรับเลี้ยงแพะกว่า100ตัว เป็นคอกเลี้ยงแพะแบบคอนโดของครอบครัวจุเซ้งเกษตรกรในอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี วิธีการเลี้ยงแบบนี้จะไม่ให้แพะลงดิน เพื่อให้การดูแลง่ายขึ้นป้องกันโรคพยาธิพวกเขาได้คิดพัฒนาสูตรอาหารแพะโดยใช้สมุนไพรพื้นบ้านทำจากใบกระถินผสมกับกากปาล์มเม็ดใน สัดส่วนครึ่งต่อครึ่ง หรืออย่างละ 80 กิโลกรัม ให้แพะกินทุกวันทดแทนอาหารสัตว์สำเร็จรูป ซึ่งนอกจากสามารถลดต้นทุนอาหารได้ 100% แล้ว ยังส่งผลให้แพะมีสุขภาพดี สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เป็นโรคนิ่ว ได้น้ำหนักเนื้อเพิ่มขึ้นถึง50%
ที่ผมเคยทดลองเลี้ยงมาแล้วก็คุ้มค่า ทางอาหารทางความโตความใหญ่ของเขาความสมบูรณ์ของเขาเนี่ย ผมว่า ตัวนี้ น่าจะไม่ต่างกับอาหารเม็ดชนิดดีๆครับ แล้ว ที่ผมเน้น ที่สุดก็คือ เราลดต้นทุนการผลิตของเราซึ่งเราเป็นเกษตรกรรายย่อย
มูลแพะมูลวัวที่เลี้ยงไว้นำมาหมักเป็นปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพนำไปบำรุงรักษาสวนยางและสวนปาล์มน้ำมันจำนวน 60 ไร่ ลดปุ๋ยเคมีไปได้เกินครึ่งจากที่เคยซื้อปุ๋ยปีละแสนก็เหลือเพียง 30,000 บาท ปุ๋ยหมักที่ผลิตเหลือใช้ก็ขายเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง
ใครมาทำตรงจุดนี้นะครับ 1เราลดต้นทุน 2เรามีความอบอุ่นในครอบครัว 3เรามี ผัก ปลูกผักกินเองมีผักปลอดสารพิษกิน ผมว่า อาชีพตรงนี้นะเป็นอาชีพที่มีความสุขแล้วก็มีความอบอุ่นในครอบครัวมากที่สุดเลยครับ
สวนทุเรียน 7 ไร่ที่หมดสภาพไปเนื่องจากการใช้ปุ๋ยเคมีจำนวนมากวันนี้กำลังถูกพลิกฟื้นให้เป็นสวนผลไม้ผสมผสานแบบอินทรีย์
ดูแล้วสุขภาพมันก็ดี
โดยใช้ปุ๋ยมูลสัตว์ที่ผลิตขึ้นเองหวังให้เป็นต้นแบบของการทำเกษตรปลอดสารเคมีที่ช่วยให้พึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริงเคมิออนวงดีลาภสำนักข่าวไทยอสมท รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็สามารถนำมาปรับใช้ได้กับทุกอาชีพเลยนะครับไม่ใช่แค่เพียงอาชีพเกษตรกรรมเท่านั้นครับตลาดหุ้นไทยเช้านี้นะครับปรับตัวลงในทิศทางเดียวกับตลาดต่างประเทศครับโดยดัชนีช่วงเที่ยงนะครับปรับลดลงไป 10.7 จุดอยู่ที่ 1,268.59 จุดนะครับมูลค่าการซื้อขาย 17,967 ล้านบาทขณะที่เช้านี้ครับตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาคเอเชียต่างก็ปรับตัวลงเช่นกันครับเนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจของยุโรปออกมาไม่ค่อยดีนะครับประกอบกับปัญหา Fiscal Cliff หรือว่าหน้าผาการคลังของสหรัฐก็ยังคงกดดันตลาดอยู่ครับส่วนราคาทองคำบ้านเรานะครับเปิดตลาดราคายังไม่เปลี่ยนแปลงทองคำแท่งขายออกที่บาทละ 25,100 บาทครับหมดเวลาของ9เศรษฐกิจแล้วนะครับกลับไปที่คุณพิภูคุณอรการครับสวัสดีครับ